สต็อกโฮล์มมีวัฒนธรรมที่หลากหลายและมีชีวิตชีวานี่คือบางส่วนของสิ่งที่ทำให้วัฒนธรรมของสต็อกโฮล์มน่าสนใจ ดนตรี สต็อกโฮล์มเป็นศูนย์กลางดนตรีที่สำคัญของสวีเดนมีวงดนตรีและนักดนตรีมากมาย ทั้งแนวเพลงป๊อปร็อกแจ๊สและคลาสสิก ในสต็อกโฮล์มคุณจะพบกับคอนเสิร์ตและเทศกาลดนตรีมากมายตลอดทั้งปี ศิลปะ สต็อกโฮล์มมีพิพิธภัณฑ์ศิลปะมากมาย เช่น พิพิธภัณฑ์ศิลปะแห่งชาติ พิพิธภัณฑ์โมเดิร์น พิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัยและอื่น ๆ นอกจากนี้ยังมีหอศิลป์และแกลเลอรี่อิสระจำนวนมาก ทำให้สต็อกโฮล์มเป็นเมืองที่มีชีวิตชีวาในด้านศิลปะ อาหาร อาหารสวีเดนมีชื่อเสียงในเรื่องรสชาติที่เรียบง่าย และใช้ส่วนผสมที่สดใหม่ อาหารสวีเดนแบบดั้งเดิมมักมีเนื้อสัตว์ปลาผักและผลไม้ ในสต็อกโฮล์มคุณจะพบกับร้านอาหารมากมาย ทั้งแบบดั้งเดิมและแบบร่วมสมัย เทศกาล สต็อกโฮล์มมีเทศกาลมากมายตลอดทั้งปี เช่น เทศกาลดนตรี เทศกาลภาพยนตร์ เทศกาลศิลปะ และเทศกาลอาหาร เทศกาลเหล่านี้เป็นโอกาสที่ดีในการสัมผัสกับวัฒนธรรมสวีเดน นอกจากนี้สต็อกโฮล์มยังมีวัฒนธรรมกาแฟที่เข้มข้น คนสวีเดนชื่นชอบกาแฟและมักจะดื่มกาแฟกันในตอนเช้าบ่ายและเย็น ฉันหวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ สต็อกโฮล์มเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยดนตรีมีหลายสิ่งหลายอย่างเกี่ยวกับดนตรีในสต็อกโฮล์มที่น่าสนใจ ศูนย์กลางดนตรี สต็อกโฮล์มเป็นเมืองที่สำคัญมากในวงการดนตรีของสวีเดนมีสตูดิโอเพลงหลายแห่ง บริษัทเพลงและนักดนตรีมากมายวงดนตรีสวีเดนที่โด่งดังระดับโลกเช่น ABBA The Cardigans Ace of Base และ Robbie ล้วนมาจากสต็อกโฮล์ม ความหลากหลาย สต็อกโฮล์มเป็นเมืองที่เปิดรับดนตรีแนวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นดนตรีป๊อปร็อกแจ๊สคลาสสิกอิเล็กทรอนิกส์หรือดนตรีโลกคุณสามารถหาคอนเสิร์ตงานดนตรีหรือเทศกาลดนตรีที่เหมาะกับรสนิยมของคุณได้เสมอ สถานที่สำคัญ สต็อกโฮล์มมีสถานที่จัดคอนเสิร์ตโรงละครและสถานที่เล่นดนตรีมากมาย เช่น Royal Opera House โรงละครโอเปร่าของสวีเดนจัดแสดงโอเปร่าบัลเล่ต์และคอนเสิร์ตคลาสสิก Stockholm Concert Hall สถานที่จัดคอนเสิร์ตที่มีชื่อเสียงระดับโลก เป็นที่รู้จักจากการออกแบบสถาปัตยกรรมที่สวยงาม และเคยเป็นสถานที่จัดงานประกาศรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ กรอนลันสวนสนุกที่มีเวทีดนตรีหลายแห่ง จัดคอนเสิร์ตเทศกาลดนตรีและการแสดงดนตรีสด ดีเบเซอร์ คลับดนตรีหลายแห่ง จัดคอนเสิร์ตงานดนตรีและการแสดงดนตรีสด เทศกาลดนตรี สต็อกโฮล์มมีเทศกาลดนตรีมากมายตลอดทั้งปี เช่น Stockholm Jazz Festival เทศกาลดนตรีแจ๊สที่ใหญ่ที่สุดในสวีเดน Way Out West เทศกาลดนตรีที่จัดขึ้นในช่วงฤดูร้อนมีนักดนตรีวงดนตรีและดีเจ จากทั่วโลก Sweden Rock Festival เทศกาลดนตรีร็อกที่ใหญ่ที่สุดในสวีเดน Rock Festival เป็นเทศกาลดนตรีร็อกที่ใหญ่ที่สุดในสวีเดน และเป็นหนึ่งในเทศกาลดนตรีร็อกที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปจัดขึ้นในเมืองซเวสบอร์ก ทางตอนใต้ของสวีเดน ในช่วงปลายเดือนมิถุนายนของทุกปี Sweden Rock Festival มีอะไรน่าสนใจบ้าง ดนตรี เทศกาลนี้มีนักดนตรีวงดนตรีร็อกและเมทัลจากทั่วโลก ทั้งแนวเพลงฮาร์ดร็อก เฮฟวีเมทัล เทรชเมทัลและอื่น ๆ สถานที่เทศกาลจัดขึ้นในพื้นที่กลางแจ้งขนาดใหญ่มีเวทีและพื้นที่จัดคอนเสิร์ตหลายแห่ง ทำให้สามารถรองรับผู้ชมได้มากมาย บรรยากาศ เทศกาลนี้มีบรรยากาศที่สนุกสนานอบอุ่น และเป็นมิตรเป็นที่รู้จักในเรื่องของความปลอดภัยและความเป็นกันเอง กิจกรรม นอกจากคอนเสิร์ตแล้ว ยังมีกิจกรรมอื่น ๆ เช่นการแสดงดนตรีสด การแข่งขันและบูธอาหาร ถ้าคุณเป็นแฟนเพลงร็อกและเมทัล Sweden Rock Festival เป็นเทศกาลดนตรีที่ไม่ควรพลาดคุณสามารถหาข้อมูลและตั๋ว ค่ะ ฉันยินดีเล่าเรื่องราวของ Sweden Rock Festival ให้ฟัง ประวัติ เทศกาลนี้เริ่มขึ้นในปี 1992 ในชื่อ Festivalen และจัดขึ้นในเมืองนอฮีต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็น Sweden Rock Festival ในปี 1999 และย้ายมาจัดที่สเวสบอร์กตั้งแต่ปี 2006 ชื่อเสียง Sweden Rock Festival ได้รับความนิยมและมีชื่อเสียง ทั้งในสวีเดนและต่างประเทศ มีผู้เข้าร่วมงานกว่า 80,000 คน ในแต่ละปี ชื่อเสียง เทศกาลนี้ได้รางวัล Best Major Festival จาก European Festival Award ในปี 2014 นักดนตรี เทศกาลนี้มีศิลปินชื่อดังมากมายเช่น Kiss Deep Purple Iron Maiden Def Leppard Judas Priest Ozzy Osbourne และอีกมากมาย สิ่งอำนวยความสะดวก เทศกาลนี้มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเช่นพื้นที่กางเต็นท์ ร้านค้า ร้านอาหารและบาร์ ฉันหวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ Sweden Rock Festival มีมาตรการรักษาความปลอดภัยค่อนข้างเข้มงวด เพื่อให้ผู้เข้าร่วมงานปลอดภัยและเพลิดเพลินกับเทศกาลอย่างเต็มที่ นี่คือบางส่วนของมาตรการที่ใช้ การตรวจสอบ จะมีการตรวจสอบสิ่งของทุกชิ้นที่นำเข้าไปในบริเวณเทศกาล ทั้งกระเป๋าและเป้ เพื่อตรวจสอบอาวุธหรือสิ่งของอันตรายอื่น ฮ่าฮ่าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย จะมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจำนวนมาก ประจำการอยู่ในบริเวณเทศกาล เพื่อดูแลความปลอดภัยและป้องกันเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์ กล้องวงจรปิด มีกล้องวงจรปิดติดตั้งอยู่ในบริเวณเทศกาลเพื่อเฝ้าดูและตรวจสอบเหตุการณ์ มาตรการป้องกัน จะมีมาตรการป้องกันและการควบคุมฝูงชนเพื่อป้องกันการเกิดเหตุการณ์ที่อาจนำไปสู่ความรุนแรง นอกจากนี้ทางเทศกาลยังขอให้ผู้เข้าร่วมงานร่วมมือและปฏิบัติตามกฎระเบียบของเทศกาลเช่น ห้ามนำสิ่งของอันตราย ห้ามนำสิ่งของอันตรายเช่นอาวุธพลุและสารเสพติดเข้าไปในบริเวณเทศกาล ห้ามดื่มแอลกอฮอล์ในที่สาธารณะ ห้ามดื่มแอลกอฮอล์ในที่สาธารณะนอกเหนือจากบริเวณที่กำหนดไว้ เคารพกฎระเบียบ เคารพกฎระเบียบและคำสั่งของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย เทศกาลให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของผู้เข้าร่วมงาน ของผู้เข้าร่วมงาน ดังนั้นขอให้ผู้เข้าร่วมงานปฏิบัติตามกฎระเบียบและร่วมมือกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย เพื่อให้เทศกาลผ่านไปอย่างราบรื่นและปลอดภัย ฉันยินดีค่ะ ฉันจะพยายามเล่าเรื่องราวที่คุณอาจไม่รู้เกี่ยวกับ Sweden Rock Festival ให้ฟัง เทศกาลดนตรีร็อกที่ใหญ่ที่สุดในสวีเดน อย่างที่คุณทราบแล้ว Sweden Rock Festival เป็นเทศกาลดนตรีร็อกที่ใหญ่ที่สุดในสวีเดน โดยมีผู้เข้าร่วมงานมากกว่า 80,000 คนต่อปี ชื่อเสียงในวงกว้าง นอกจากนี้เทศกาลนี้ยังมีชื่อเสียงระดับโลก ได้รับรางวัล Best Major Festival จาก European Festival Award ในปี 2014 ความหลากหลายทางดนตรี แม้ว่า Sweden Rock Festival จะเป็นที่รู้จักในเรื่องของดนตรีร็อกและเมทัล แต่จริงๆ แล้วมีดนตรีแนวอื่นๆ เช่นฮาร์ดร็อกบลูและแม้กระทั่งคันทรี ความใส่ใจในสิ่งแวดล้อม Sweden Rock Festival ให้ความสำคัญกับการดูแลสิ่งแวดล้อม โดยมีระบบการจัดการขยะและการรีไซเคิลอย่างมีประสิทธิภาพ ประสบการณ์ที่ครบวงจร Sweden Rock Festival ไม่ใช่แค่คอนเสิร์ตดนตรีแต่ยังมีกิจกรรมอื่นๆ เช่น การแสดงดนตรีสด การแข่งขันและบูธอาหาร สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับ Sweden Rock Festival คือเทศกาลนี้มีความเป็นกันเองและอบอุ่นผู้เข้าร่วมงานมักจะแต่งตัวในชุดร็อกและมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ อย่างสนุกสนาน ฉันหวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์คุณมีคำถามอื่นเกี่ยวกับ Sweden Rock Festival